บ่ อ๋อ หม้อนี้ไม่ได้ใส่ชะอมค่ะพี่น้อง <laughs> ตักใส่ถ้วยหม้อใหญ่ๆเลย
ตักเอาไหม ใส่แบงเอาไปแล้ว ขาดยางไปไหนนะสี ขาดยาง ใส่แบงเอาไปแล้ว ขาดยางไปไหนนะสี ขาดยาง
นี่ใส่
นั่นแหละเขาไม่มาก็แบ่งไป
ใส่เนื้อ ปลา
เอาเราซุ่มข้าวเปรี้ยวเดี๋ยวไหม
อะไรแม่ติ๋ว
นะ กินเจ กินเจเหรอ
อร่อยค่ะ
ที่มาด้วย
เลย แกงหน่อไม้เที่ยงนี้เนาะ
ตำมาหุงไหมคุณเธอ ดีตำมาหุง
อร่อยค่ะแม่ติ๋ม
พอแล้วนะสำคัญที่นี่แหละ
เฮ้ยแกงหน่อไม้เจ้าเนาะ
แบ่งไปอะไร
แม่ครัวก็ตัก ตักไปอร่อยมากเลย ใส่ชะอม
ฮะ
อร่อยอร่อย
วันพระเหรอ
เป็ดข้าม
ที่มาด้วย
อืม เอาคนใส่ ปรุงรสแล้ว แกงหน่อไม้ อร่อยอร่อยนะคะเลย แกงหน่อไม้เที่ยงนี้เนาะ
ตำมาหุงไหมคุณเธอ ดีตำมาหุง
อร่อยค่ะแม่ติ๋ม
พอแล้วนะสำคัญที่นี่แหละ
เฮ้ยแกงหน่อไม้เจ้าเนาะ
ยายข้าวผสมบอก
ไม่ได้ใส่ชะอมอันนี้
ฮะ
ค่ะ แกงหน่อไม้นัวๆกับปูใส่ชะอม
ฮะ
อร่อยอร่อย
วันพระเหรอ
เป็ดข้ามเปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ลอันนี้มะม่วงอะไรนะ
โอเคเอาไปโรดตำมาหุงเด็ก แกงหน่อไม้ตักหรือยัง
มะมะม่วงเขียวกระบอกเหรอ
โอ้เจ้ากระไดเราไปทั่วหลาย
ฮะ
เขียวใหญ่เขียวเสวย
เขียวใหญ่วันไทยนะคะ
มัน
แล้วก็มาอันนี้มะม่วงแอปเปิ้ลนะคะ
แต่กินมันบ่คักอะไร
อันนี้ก็นี่ใส่
นั่นแหละเขาไม่มาก็แบ่งไป
ใส่เนื้อ ปลา
สามคนเจไม่เจค่อยเปรี้ยวปูหยด
บ่ อ๋อ หม้อนี้ไม่ได้ใส่ชะอมค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ
นะ
ชิมปรุง
เสร็จแล้วก็ผัดซีอิ๊ว นะเออแต่เมื่อกี้
เลย แกงหน่อไม้เที่ยงนี้เนาะ
ตำมะฮุงไหมพวกเธอ ดีตำมะฮุงกินมะนาว
อร่อยค่ะแม่ติ๋ม
พอแล้วนะสัมผัสนี้แหละไม่เขียน
เฮ้ยแกงหน่อไม้เจ้าเนาะโอ้เขียวใหญ่
เอาสิ
นี่เขียวใหญ่ค่ะ
แต่ที่ป่นใส่มะนาวมันถึงแซ่บ
อันนี้ม่วงแอปเปิลนะคะเลือกได้ตามใจชอบขอบคุณแอปเปิลมะม่วงแอปเปิลอันนี้มะม่วงอะไรนะ
โอเคเอาไปโรดตำมะฮุงเด้ แกงหน่อไม้ตักหรือยัง
มะมะม่วงเขียวกระบอกเหรอ
โอ้เจ้ากระเดเราไปทั่วหลาย
ฮะ
เขียวใหญ่เขียวเสวย
เขียวใหญ่
ยายข้าวบะซุกบอก
ไม่ได้ใส่ชะอมอันนี้
ฮะ
ค่ะ แกงหน่อไม้นัวๆกับปู แกงหน่อไม้ไผ่ป่านะคะที่เป็นหน่อ ใส่ชะอม โอ้เขียวใหญ่
เอาสิ
นี่เขียวใหญ่ค่ะ
แต่ที่ป่นใส่มะนาวมันถึงแซ่บ
อันนี้ม่วงแอปเปิลนะคะเลือกได้ตามใจชอบขอบคุณ
ก็เธอน่ะ
ไปพูดเลยค่ะ
นะคะก็แบ่งกันนะตักไป
ตักเอาตักเอา
ตำมะคุงก่อนแม่
นัวแล้วไม่เต็ม ตักยังทำอยู่วันไทยนะคะ
มัน
แล้วก็มาอันนี้มะม่วงแอปเปิ้ลนะคะอันนี้ก็
แต่กินมันบ่คักเลย เด็กไปอะไร
แม่ครัวก็ตัก ตักไปอร่อยมากเลยวันไทยนะคะ
มัน
แล้วก็มา
แต่กินมันบ่คักเลย
อันนี้มะม่วงแอปเปิ้ลนะคะอันนี้ก็แอปเปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ลอันนี้มะม่วงอะไรนะ
โอเคเอาไปโรดตำมะฮุงเด้ แกงหน่อไม้ตักหรือยัง
มะมะม่วงเขียวกระบอกเหรอ
โอ้เจ้ากระเดเราไปทั่วหลาย
ฮะ
เขียวใหญ่เขียวเสวย
เขียวใหญ่แซ่บแท้ อ่า
ผู้วันเด้สั่นี
ตักอ กอ่า วันไทยก็จะตักอีกถ้วยนะคะมากที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะวันไทยนะคะ
มัน
แล้วก็มาอันนี้มะม่วงแอปเปิ้ลนะคะอันนี้ก็
แต่กินมันบ่คักเลย
บ่ อ๋อ หม้อนี้ไม่ได้ใส่ชะอมค่ะพี่น้อง <laughs> มากที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
แบ่งเอา ที่มึงดูอะไรนะ
เขาบอกว่าข้าว
บ่ อ๋อ หม้อนี้ไม่ได้ใส่ชะอมค่ะพี่น้อง
ไปไปเอาไปเลยทีนี้ ขาดยาวไปไหนนะสี ขาดยาว
แซ่บแท้ อ่า
ผู้วันเดี๋ยวสั่ง
ตักอีกอ่า วันไทยก็จะตักอีกถ้วยนะคะ
ไปไปเอาไปเลยทีนี้ ขาดยาวไปไหนนะสี ขาดยาว
ตักอีกถ้วยหม้อใหญ่ๆเลย
เอาเราซุ่มข้าวเปรี้ยวเดี๋ยวคุณหมายที่สั่ง
อะไรแม่ติ๋ม
นี่นะ
กันเมื่อ
กินเจ
แก่คนบอกกิน
กินเจเหรอ
อร่อยค่ะ
เล่นไปอะไร
แม่ครัวก็ตัก ตักไปอร่อยมากเลย
เล่นไปอะไร
แม่ครัวก็ตัก ตักไปอร่อยมากเลย
ไปนู่นเลยค่ะ
นะคะก็แบ่งกันนะตักไป
ตักเอาตักเอา
นัวแล้วแม่ติ๋ม ตักยังทำอยู่ใส่ชะอม
ฮะ
อร่อยอร่อย
วันพระเหรอ
เป็ดข้าม
บ่ อ๋อ หม้อนี้ไม่ได้ใส่ชะอมค่ะพี่น้อง ตักอีกถ้วยหม้อใหญ่ๆเลย เลย แกงหน่อไม้เที่ยงนี้เนาะ
ตำมาหุงไหมพวกเธอ ดีตำมาหุงกินมาหุง
อร่อยค่ะแม่ติ๋ม
พอแล้วนะสำคัญทำนี่แหละ
เฮ้ยแกงหน่อไม้เจ้าเนาะ ตักอีกถ้วยหม้อใหญ่ๆเลย
เอาเราซุ่มข้าวเปรี้ยวเดี๋ยวคุณหมายที่สั่ง
อะไรแม่ติ๋ม
นี่นะ
กันเมื่อ
กินเจ
แก่คนบอกกิน
กินเจเหรอ
อร่อยค่ะ
จะมีคนมากินไหมนี่เพราะไม่กินบะพัด
เอ้าวันวันหยังวันนี้เจ
วันพระเหรอ
มื้อนี้วันอย่าง
แกงหน่อไม้ อืม เอาคนใส่ ปรุงรสแล้ว แกงหน่อไม้ อร่อยอร่อยนะคะโอ้
มะม่วงไข่นี้
กินโลบะของใครเจ
เปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ลอันนี้มะม่วงอะไรนะ
โอเคเอาไปโรดตำมะหุงเด็ก แกงหน่อไม้ตักหรือยัง
มะมะม่วงเขียวกระบอกเหรอ
โอ้เจ้ากระเดาไปทั่วหลาย
ฮะ
เขียวใหญ่เขียวเสวย
เขียวใหญ่วันไทยนะคะ
กวางเสือไปแล้ว มัน
แล้วก็มาอันนี้มะม่วงแอปเปิ้ลนะคะอันนี้ก็
แต่กินมันบ่คักเลย
บ่ อ๋อ หม้อนี้ไม่ได้ใส่ชะอมค่ะพี่น้อง <laughs> ตักอีกถ้วยหม้อใหญ่ๆเลย เปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ลอันนี้มะม่วงอะไรนะ
โอเคเอาไปโรดตำมะฮุงเด็ก เป็นเอาไม้ตักหรือยัง
มะมะม่วงเขียวกระบอกเหรอ
โอ้ยเจ้าก็ได้เว้าไปทั่วหลาย
ฮะ
เขียวใหญ่เขียวเสวย
เขียวใหญ่แซ่บแท้ อ่า
ผู้วันเด้สันี
ตักอ กอ่า
หืม
วันไทยก็จะตักอีกถ้วยนะคะ
กินโลบะ กินโลบะ เด็กไปอะไร
แม่ครัวก็ตัก ตักไป อร่อยมากเลย